ครับห้ามเหยียบคานครับ
อ๋อ ถ้าเหยียบคานมีสิทธิ์ขึ้นอะไร
ขึ้นคานค่ะ
อ๋อ
น้องบอกอะค่ะ ห้ามเหยียบคาน เพราะว่าช้ำขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นคาน
น้ำหนึ่ง
ค่ะก็จากที่ฟังน้องอธิบายนะคะ ก็ได้ทราบว่าปราสาทศรีขอรภูมิเนี่ยค่ะ นอกจากจะเป็นอารยธรรมขอมแล้วนะคะ ก็ยังมี หลังจากนั้นก็จะเป็นอารยธรรมล้านช้างนะคะ ก็คือจะเป็นพวกคนลาวอะค่ะ ที่เข้ามาก่อสร้างแล้วก็บูรณะเพิ่มเติมนะคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายสุปกรณ์พรหมลีครับอยู่ชั้นป .5/3 เลขที่29ชื่อเล่นชื่อว่าปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนภัทรทรงศรีนะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิค่ะ เลขที่4นะคะ ค่ะชื่อเล่นชื่อว่าปั๊มมี่ค่ะ
ปามี่
มีค่ะ ก็คือว่า
แต่ว่าเอาขาข้ามใช่ไหม
ขาข้ามอย่าเหยียบ
ห้ามเหยียบคานครับ
อันสมัยแต่ก่อนอาจจะเป็นศิลา
ห้ามเหยียบคานครับ ครับห้ามเหยียบคานครับ
อ๋อ ถ้าเหยียบคานมีสิทธิ์ขึ้นอะไร
ขึ้นคานค่ะ
อ๋อ ยืนตรงนั้น
ชื่อว่าอโลคยาสารครับ เป็นปางห้องปฐมพยาบาลครับ
ค่ะถามว่าจะรักษากันยังไง ก็คือว่าสมัยก่อนนะคะ ก็คือจะไม่มียาแล้วก็จะไม่มีเตียงจะไม่มีแบบไปนอนรักษาอย่างเงี้ยไม่เหมือนสมัยนี้ค่ะก็คือเขาจะมีน้ำมนต์ค่ะ ก็คือว่าสมัยก่อนเขาประกอบพิธีกรรมนะคะ เขาจะเอาน้ำมนต์จากบ่อบาดาลนะคะมาประกอบพิธีกรรมนะคะ และเขาจะมีความเชื่อว่า ถ้าเรากินน้ำมนต์ชนิดนี้ชนิดนี้ชนิดนี้ก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ เวลาการไหว้ ห้องปฐมพยาบาลหรืออโรคยาศาสตร์ค่ะ เราจะใช้สมุนไพรอย่างเดียวนะคะห้ามใช้พวก หมูเห็ดเอ้ย
หมูเห็ดเป็ดไก่
ค่ะห้ามใช้ค่ะ
ไม่ใช้สัตว์
ใช่ค่ะไม่ใช้สัตว์ค่ะ
ใช้สมุนไพร
ในการรักษาใช่ไหม
ใช่
ไหน ตรงไหนมันเข้าไปดูได้ไหม
เข้าไปดูได้ครับ เป็นห้องเป็นโล่งๆครับ ห้องโล่งครับตัวนี้ไม่มี
ว่าเหยียบคานประตูนะคะ
อ๋อเข้าไปโอ้มันเป็นตัวนี้เข้าได้ตัวเดียวใช่อนุยาสารใช่ เขาเป็นพิธีรักษาทำพิธีกรรมรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้
ครับ
ก็เป็นโรงพยาบาลเพื่อไงเป็นโรงพยาบาลเนาะ ตัวนี้มันจึงไม่ ทึบไม่ตันมันที่อื่นเนาะ
เดินได้โล่ง
จึงไม่พังลงไปเหมือนตัวอื่น
เพราะว่าสร้างหลังปราสาท
อ๋อไอ้ตัวปรางสามสี่ปรางตัวนี้ทำก่อน อันนี้ทำทีหลัง
คนที่มาบูรณะเนี่ยค่ะ ก็คือว่าท่านนะคะเห็นว่าปรางนี้นะคะยังสร้างยอดไม่เสร็จ
อ่า
ท่านก็เลยมาสร้างยอดค่ะ
อ๋อ
ล้านช้างหรือคนลาวเนี่ยแหละค่ะมาสร้างยอด
โอ้แสดงว่าที่แห่งนี้เคยมีคนลาวเข้ามาครอบงำใช่ไหมครอบครองไม่ครอบงำครอบครอง คือคนลาวเข้ามาครอบครองอยู่ช่วงหลังใช่ไหมหลังจากที่ขอมเสื่อมอำนาจแล้วลาวก็เข้ามาครอบครองเป็นล้านช้างเข้ามานี่สร้างที่หลังก็เลยเป็นรูปทรงของล้านช้างอยู่ เพราะว่าสังเกตดูทรงอะไรนะทรง
ทรงกลีบขนุน
กลีบขนุน ถ้าเป็นทรงอื่นจะไม่กลีบขนุนเนาะ
เป็นดอกบัว
เป็นดอกบัวโอ้ได้ความรู้เยอะเลย อ่ะ ต่อไปพาตรงไหนต่อ ไปฝั่งนู้นโอเค
ในปราสาทจะมีอยู่5ปาง
เล่าต่อนู้นเล่าต่อ
ค่ะข้างบนนะคะสมัยก่อนนะคะ เวลาเราจะบูชาหรือว่าเราจะไหว้ปรางนะคะ เราก็เอาของมีค่านะคะ ขึ้นไปไว้ข้างบน
อืม
ก็เนี่ยค่ะที่เห็นนะคะตรงนี้เป็นหม้อเนี่ย
ขึ้นไปไงครับ กระโดดขึ้น
ก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือคนขอมจะตัวสูงนะคะตัวสูงใช่ค่ะเป็นคนตัวสูง นะคะ แล้วเขานะคะก็จะมีหม้อที่ทำมาจาก หินนะคะเสร็จแล้วเขาจะใส่พวกเพชรพลอยของมีค่าทองนะคะไว้ข้างบนนะคะ
ไหนไปดูหน่อย
ใช่ค่ะมันจะเป็นหม้อแบบนี้ค่ะ
ถ้าบอกว่าเอาเพชรพลอยไปไว้ข้างบนนั้นส่วนที่อยู่ข้างบนของปราสาทก็อาจจะมีส่วนที่เขาจะมา
ขโมย
งั้นแปลว่าที่ตกหล่นไปก็เพราะว่า
ค่ะเป็นฝีมือของมนุษย์เองค่ะ ก็คือเขามีการสันนิษฐานอยู่สองอย่างค่ะ อาจจะเป็นฝีมือมนุษย์ แล้วก็อาจจะเป็น ธรรมชาติค่ะ
อืม
แบบพวกพายุฝนอะไรอาจจะทับ
โอเค
ครับผมสำหรับ ความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงานครั้งนี้นะครับมีหลายอย่างหลายประการด้วยกันนะครับ อย่างเช่น ผมเองก็เป็นคนหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาสัมผัสที่นี่ก็ได้ทราบว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ มีการสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ทราบว่าองค์ปรางย่อยๆนะครับ ทั้งรายรอบองค์ปราสาทเนี่ยใช้สำหรับเป็นสถานที่อโลคยานั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือหลักฐานชัดเจนเลยนะครับ เป็นสถานที่บูชาของพระศิวะนั่นเองนะครับ จากสัญลักษณ์จากทับหลังชัดเจนเลยนะครับ ครับผม
โอเคอ่ะไปวรัมพร
ก็ของหนูก็ อย่างที่น้องบอกค่ะตัวอย่างฝั่งนู้นก็ที่บอกว่า ของล้านนาที่
ล้านช้าง
เออล้านช้าง เข้ามายึดค่ะจากมายึดจากของแล้วก็ ตัวปราสาทตัวนั้นนะที่บอกว่า ไว้รักษาเนี่ยค่ะว่าคานตัวนั้นน่ะที่น้องบอกอะค่ะห้ามเหยียบคาน เพราะว่าช้ำขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นคาน
ชอบคำนี้เลยเนาะ อ่ะอันนี้
จากที่มานะคะก็ได้ความรู้ว่ายอดแต่ละยอดนะคะ สร้างไม่เหมือนกันก็มียอดดอกบัว แล้วก็มียอด
ขีบขนุน
กลีบ
ขีบขนุน
กลีบขนุนค่ะ อย่างเช่นกลีบดอกบัวนะคะ ก็มีการสร้างมาก่อนส่วนกลีบขนุนก็มีการสร้างมาทีหลังนะคะ
อ่ะ น้ำหนึ่ง
ค่ะก็จากที่ฟังน้องอธิบายนะคะ ก็ได้ทราบว่าปราสาทศีขรภูมิเนี่ยค่ะนอกจากจะเป็นอารยธรรมขอมแล้วนะคะ ก็ยังมีหลังจากนั้นก็จะเป็นอารยธรรมล้านช้างนะคะ ก็คือจะเป็นพวกคนลาวค่ะ ที่เข้ามาก่อสร้างแล้วก็บูรณะเพิ่มเติมนะคะค่ะก็ประมาณนี้
ครับก็จากที่ได้มาศึกษาเกี่ยวกับประวัติของปราสาทศีขรภูมินะครับก็ได้ทราบความเป็นมาของปราสาทศีขรภูมิว่ามีความเป็นมาอย่างไรว่าสร้างในสมัยใดนะครับเพราะว่าแต่ละปราสาทนั้นสร้างเพื่อจุดประสงค์อะไร อย่างเช่นปราสาททางขวามือนะครับก็สร้างเพื่อเป็นอาโรคยาสารนะครับโรงพยาบาลเพื่อรักษาชุมชนในละแวกแถวนี้ในสมัยอดีตนะครับ
อืม ก็ขอขอบใจเป็นอย่างมากนะที่ท่านทั้งหลายได้ ให้ความเห็นเกี่ยวกับการมาทัศนศึกษาในครั้งนี้ก็คงจะจบแต่เพียงแค่นี้ถ่ายรูป
มาเร็วพวกเรา ไม่งั้นจะหล่น ต้นไม้ถวายความเคารพพระอาจารย์ตามเรา
โอ้ก็คิดว่าไปโรงเรียน
ระวังกลิ้งมาเป็นลูกขนุนนะ
หนึ่งสองอ่ะมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง
ครับมองกล้องใหญ่ด้วยครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม